สวัสดีครับ projecterminalasia วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนสาย Type C ให้กับโทรศัพท์ ที่ เป็นแท่นโชว์อะคริลิกหน้าตานี้นะครับ ถ้าสาขาไหนเป็นอะคริลิกหน้าตานี้ สายชาร์จที่ท่านได้ นะครับ จะต้องเป็นสายชาร์จ Type C หน้าตานี้นะครับ หน้าตานี้เท่านั้นนะครับ วิธีการเปลี่ยนนะครับไม่ยาก ให้ดึงสายชาร์จเก่าออก เครื่องจะร้องให้เราเตรียมรีโมทหน้าตานี้เอาไว้ ดึง เครื่องร้องกดปิด นะครับปุ่มนี้ นะครับ แล้วก็ ที่ตู้ control นะครับ เราไปถอดสายเดิมออก นะครับ สายเดิมอาจจะเป็น Lightning ก็ถอดออกซะ เอาสายตัวใหม่ที่เป็น Type C นะครับ ปลายสายเข้าไปเสียบ นะครับ แล้วก็เอาเจ้า iPhone สิบห้า ที่เป็น Type C เสียบเข้าไป ตรงนี้จะมีกาวนะครับ ลอกออกก่อนแล้วก็เสียบ พอเสียบเสร็จแล้วก็ปิดกาวตรงนี้ ให้แน่น นะครับ สังเกตจะมีไฟ สีส้มติดนะครับ เทส ดึง ร้องไหมอ่าถ้าร้องแปลว่าใช้งานได้ปกติให้กดปิด นะครับ คราวนี้ก็ติดจริงครับ ลักษณะนี้ครับ